กับนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมทุกๆท่านค่ะ วันนี้รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งที่ 539 ว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติธรรมนะคะ ประจำวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ดิฉันดร.กัญญารัตน์ คำคุณเมือง หัวหน้าสำนักงานกรรมการเหรัญญิกเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านมีคุณวุฒิถึงเปรียญธรรม 9 ประโยค นาคหลวงนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นเลขานุการ มูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย และเป็นอุปนายก ฝ่าย เทคโนโลยีและสารสนเทศเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ท่านอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์ เขียวมณี สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็ถือโอกาสนะครับนมัสการ พระคุณท่านที่เคารพทุกรูปนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมทุกท่านครับ
ค่ะ อาจารย์คะเรื่องการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้อาจารย์อยากจะนำเสนอในแนวคิดแบบไหนคะ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นคำที่เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะ ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย แล้วก็เมื่อได้ยินคำว่าปฏิบัติธรรมสิ่งที่วาดอยู่ใน ความคิดของเราหรือในมโนของเราเนี่ยก็คือ
ค่ะ
บุคคลผู้ แต่งกายนุ่งขาวห่มขาว แล้วก็เข้าวัด ไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม นะครับ แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนา จริงๆแล้วเนี่ย การนุ่งขาวห่มขาวนะครับแล้วก็เข้าวัด ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีลฟังเทศน์แล้วก็เจริญจิตตภาวนาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็น วิธีการเดียวหรือเปล่านะครับที่ เรียกว่าการปฏิบัติธรรม นะครับ นี้ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีหลัก ใหญ่ๆนะที่เป็นหลักการสำคัญของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ให้ท่านพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้ทำความเข้าใจนะ
ค่ะว่า
หลักการใหญ่ๆที่ว่านี้เนี่ยครับก็คือหลัก สัจธรรม
สัจธรรม
หลักสัจธรรมหลักสัจธรรมคำว่าสัจธรรมก็คือธรรมะที่แท้นะครับหรือธรรมะที่เป็นตัวหลักสำคัญ นะครับ ในการของพระพุทธศาสนา ที่เรามาใช้ในการ ปฏิบัตินะครับในทางพระพุทธศาสนาหรือว่าในวิถีชีวิตของพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้หลักการ ที่สำคัญนะครับหลักการใหญ่ที่เรียกว่าสัจธรรมเนี่ยนะครับธรรมะที่แท้เนี่ย หลักธรรมะที่เป็นตัวหลักที่สำคัญเนี่ยสามประการ
ค่ะ
นะครับสามประการ นั่นก็คือ ประการแรกก็คือปริยัตินะครับได้แก่การศึกษาเล่าเรียน ปริยัติการศึกษาเล่าเรียนในทางพระพุทธศาสนานั้น มุ่งไปที่การศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์
อืม
คือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับ จะมีที่ปรากฏใน พระไตรปิฎกก็ดี ในหนังสือชั้นรองลงมาเช่นชั้นอรรถกถา
ค่ะ
ฎีกาอนุฎีกาเป็นต้นก็ดีเนี่ย
อืม
ที่เราไปศึกษาเนี่ย ก็เรียกว่าปริยัติ
ค่ะ
ก็คือศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ
อืม
ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระพุทธพจน์เนี่ย
ค่ะ
เป็นอย่างดีแล้ว
อืม
ก็มาสู่ขั้นตอนที่สองก็คือการปฏิบัติ
ค่ะ
นะครับการปฏิบัติก็คือการนำเอาความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมาปฏิบัติคำว่าปฏิบัตินี้ก็คือว่า น้อมเข้ามาสู่จิตของเรา การน้อมธรรมะเข้ามาสู่จิตของเรา
อืม
นะครับ เรียกว่าปฏิบัติ นะครับอย่างเช่น น้อมเมตตา นะครับความปรารถนาดีความรักใคร่นะครับ
ค่ะ อืม
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าน้อมนำเข้ามาสู่จิตของเรา
ค่ะ
น้อมนำกรุณาก็คือความสงสารที่จะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับให้พ้นจากทุกข์เนี่ยน้อมเข้ามาสู่จิตของเรา
ค่ะ ค่ะ
น้อมมุทิตา ก็คือความพลอยยินดี
อืม
นะครับในเมื่อเราเห็น บุคคลต่างๆที่มีปฏิสัมพันธ์กับเราหรือไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเราก็ตามแต่ว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็มีความยินดีกับเขาด้วย
ค่ะ
นี่เรียกว่ามุทิตาก็น้อมเข้ามาสู่จิตของเรา
อืม
แล้วก็น้อม อุเบกขาอย่างเงี้ยก็คือความวางตนเป็นกลางนะครับมีความเที่ยงธรรมมีความยุติธรรม
ค่ะ อืม
นะครับเป็นหลัก
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าน้อมสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าพรหมวิหารธรรมเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาสู่จิตของเรานี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เฉพาะ พรหมวิหารธรรมที่กล่าวนี้เท่านั้นแต่ว่าหมายถึงพระธรรมคำสอน
อืม
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นพระธรรมคำสอน นะครับหลักใดหลักธรรมใดข้อธรรมใดก็ตาม
อืม
นะครับที่เราได้ศึกษา
ค่ะ
นะครับจนแตกฉานลึกซึ้งแล้วเนี่ยเราก็น้อมเข้ามาสู่จิตของเรา
ค่ะ อืม
แล้วก็เอามาพิจารณานะครับว่า เมตตาเนี่ยมีจริงไหมในจิตของเรานี่ ไปมาพิสูจน์จิตตัวเองนะพิจารณาจิตของตัวเองด้วย
ค่ะ
เมตตาเนี่ยในจิตของเรามีไหม
ค่ะ
กรุณาเนี่ยในจิตของเรามีไหม
ค่ะ
มุทิตาในจิตของเรามีไหม
ค่ะ
อุเบกขาเนี่ยในจิตของเรามีไหม
อืม
ถ้ามีแล้วก็มี นะครับ เป็นความถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเรามีธรรมนะครับเหล่านี้ประจำจิต
ค่ะ
เมื่อมีธรรมเหล่านี้ประจำจิตก็ถือว่าเราได้ปฏิบัติธรรมนะ
อืม
ได้เข้าถึงธรรมแล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ว่าคุณจะนุ่งขาวห่มขาวหรือไม่ก็ตาม นะครับหรือว่าจะแต่งกายในชุดใดๆก็ตามคุณจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็ตาม นะครับแต่ว่าถ้ามีธรรมะ อยู่ในจิตเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
ใช่เขาเรียกว่าบวชใจ
เข้าใจคืออันนี้ยกตัวอย่างแค่ หลักธรรมเดียวนะครับ
ค่ะ
หลักธรรมอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่นอิทธิบาทธรรมเนี่ย
ค่ะ
ฉันทะใช่ไหม
อืม
ความพอใจเนี่ย ในสิ่งที่ทำเนี่ย ในงานที่ทำเนี่ย เรามีความพอใจไหม
อืม
ใช่ไหมครับวิริยะคุณได้มีความเพียรพยายามในเรื่องนั้นอย่างจริงจังไหม
อืม
จิตตะเอาใจใส่ไหมนะครับลงไป
ค่ะ
พิจารณาดูอย่างแท้จริงเนี่ยวิมังสาตรวจสอบนะครับ งานที่ทำอยู่เสมอๆหรือสิ่งที่ทำอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยไม่ให้ขาดตกบกพร่องเนี่ย นะคุณได้ทำอยู่ไหม
อืม
ฉันทะมีอยู่ในใจไหมความพอใจในงานมีอยู่ในใจไหม
ค่ะ
นะครับวิริยะความเพียรมีอยู่ในจิตไหมคุณเพียรหรือเปล่าหรือว่าคุณโลเล หดหู่ซึมเศร้าอยู่ อันนี้ก็มาพิจารณาจิตของตนว่ามีธรรมเหล่านี้อยู่ไหม
ค่ะ
นะฮะ จิตตะเอาใจใส่ไหมงานที่ทำนะครับ
อืม
ถ้าเอาใจใส่ก็เป็นสิ่งที่ดีถือว่าคุณมีธรรมในใจวิมังสาคุณตรวจสอบงานอยู่เสมอหรือไม่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราน้อมนำอิทธิบาทธรรมเนี่ยธรรมที่ ทำให้การทำงานอะไรต่างๆนะครับประสบความสำเร็จนะหรือการกระทำอะไรก็ตามทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จได้ด้วยอิทธิบาทธรรมเนี่ย ถ้าเราน้อมนำมาจริงๆเนี่ยเข้ามาสู่จิตของเราแล้วก็ทำอย่างจริงใจเนี่ยยิ่งจริงจังเนี่ยมันก็จะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีสิ่งใด ที่ลอยมาหาเราเองโดยที่ไม่ได้ลงมือทำ
อืม
นะครับ
ใช่
นี่คือการปฏิบัติธรรม ส่วนการนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เข้าวัดไป รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์เจริญจิตตภาวนาเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าเป็นการปฏิบัติธรรมไหม
อืม
ก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกันแต่ว่าเป็นการปฏิบัติในลักษณะที่เข้มข้นกว่าปกติ
อื
เนี่ยที่เข้มข้นกว่าปกติแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราปฏิบัติอยู่แล้วธรรมะเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
เราได้น้อมเข้ามาสู่จิตของเราจริงๆก็ถือว่าเราได้ปฏิบัติธรรมกันอยู่แล้ว นะครับ
อืม
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราอย่าไปมุ่งแต่ว่า ต้องนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดไปปฏิบัติธรรม อย่างเดียว แต่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติธรรมได้ อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้คุณยืนอยู่คุณก็ปฏิบัติธรรมได้
ค่ะ
ยืนอย่างมีสติใช่ไหมฮะก็ปฏิบัติธรรมได้
อืม
เดินอยู่เดินอย่างมีสติคุณก็ปฏิบัติธรรม นะฮะ นั่งอย่างมีสติ ก็ปฏิบัติธรรม หรือว่าเวลานอนนอนอย่างมีสติก็คือการปฏิบัติธรรม
ใช่
หรือการทำในอิริยาบถต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งสิ้นถ้าทำอย่างมีสตินะ
อืม
ทำอย่างมีสติถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมหมดนี่คือความหมายของคำว่า ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ถ้าเราน้อมนำนะครับ ธรรมะเนี่ย เข้ามาสู่จิตของเราเนี่ยเป็นโอปนยิโกนะ
ค่ะ
โอปนยิโกน้อมนำเข้ามาใส่ตัวใส่จิตใส่ตัวก็คือน้อมเข้ามาใส่จิตของเราเนี่ยแหละ
น้อมเข้ามาใส่ตัว อืม อืม
ถ้าทำอยู่อย่างสม่ำเสมอจิตของเราก็จะเป็นจิตที่มีสมรรถภาพดี
อืม
มีสมรรถภาพดีเพราะว่าจะมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาสู่จิตของเรา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำให้จิตของเรานั้นมีคุณภาพดี
อืม
คุณภาพดี คุณภาพของจิตเนี่ยวัดที่อะไรวัดที่ว่าจิตของเรานั้น กุศล ส่วนที่เป็นกุศลมาก
ค่ะ
หรือส่วนที่เป็นอกุศลมาก
อืม
หรืออาจจะกล่าวอีกอย่างว่า สิ่งที่เป็นบุญเนี่ยมากหรือว่าสิ่งที่เป็นบาปมาก
อืม
สิ่งที่เป็นบุญก็คือจิตสะอาดมาก
ค่ะ
ใช่ไหมจิตสะอาดมากหรือว่าจิตสะอาดน้อยนั่นเอง จิตสะอาดมากก็จิตนี้เป็นบุญมาก
อืม อืม
จิตสะอาดน้อยก็คือ จิตเนี่ยได้สัมผัสกับบุญน้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จิตได้สัมผัสกับบุญนั้น นะครับนานหรือสั้น ยาวหรือสั้นก็หมายถึงว่า เราตลอดระยะเวลา1 ชั่วโมงเนี่ย จิตของเราอยู่กับความสะอาดเนี่ยนะ นานแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าตลอดทั้งชั่วโมงนี้จิตของเราอยู่กับความสะอาดทั้งชั่วโมงเลยเนี่ยก็แสดงว่าจิตของเรานี่จะมีสมรรถภาพมีคุณภาพทั้งชั่วโมง
อืม
แต่ว่าถ้าจิตของเราเนี่ยมีสิ่งอื่นๆมาทำให้ขุ่นมัว
ค่ะ
ไปขณะหนึ่งหรือช่วงเวลาหนึ่ง ก็มาตัดส่วนที่ เป็นกุศลและจิตของเราไป
อืม
นะหรือเวลาที่เป็นกุศลจิตของเราออกไปทำให้เวลาที่เราได้สัมผัสกับกุศล กับบุญนั้น ลดน้อยลงไป
ค่ะ
เพราะนั้นก็ ถ้าเราได้มีการน้อมนำธรรมะเข้ามาสู่จิตของเราเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้สมรรถภาพจิตดีคุณภาพจิตดี เมื่อสมรรถภาพจิตดีคุณภาพจิตดีเนี่ยมันก็จะส่งผลให้สุขภาพจิตดี
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้อาหารแก่จิตของเราเหมือนกัน
อืม
เรานี่ก็ให้อาหารกับร่างกายใช่ไหม
ค่ะ
เรารับประทานอาหารหลากหลายในแต่ละมื้อนะครับบำรุงร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงถ้ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะ <laughs> ก็บำรุงร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงถ้าไปรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์น้อยหรือไม่มีประโยชน์เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์กับร่างกายเนี่ยลดน้อยลงไปตามส่วน
อืม ใช่
รับอาหารที่รับประทานลงไปอันนี้คือส่วนที่บำรุงร่างกาย ส่วนที่บำรุงร่างกาย ส่วนที่บำรุงจิตใจเนี่ย
อืม
ก็คือธรรมะก็คือความถูกต้อง
ความถูกต้อง
ธรรมะความถูกต้องเนี่ยก็เป็นอาหารของจิต
ค่ะ
บำรุงจิต
อืม
งั้นเราก็ต้องให้อาหารแก่จิตนะ ให้จิตนั้นได้เสพแต่สิ่งที่ดีๆ อารมณ์ที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ ในทางพุทธศาสนาก็มีอยู่8ทางใช่ไหมฮะเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8 ก็คืออะไรก็มีความเห็นดีถูกต้อง
อ่า
ตามทำนองคองธรรมนะ ฮะ มีความคิดดีถูกต้องตามทำนองคองธรรม พูดดี นะถูกต้องตามทำนองคองธรรม นะฮะแล้วก็ทำการงานที่ดีถูกต้อง ตามทำนองคองธรรม ดำรงชีพถูกต้อง ใช่ไหมเนี่ยคือความถูกต้อง8อย่างนะ พยายามถูกต้อง ในสิ่งที่เป็นธรรมนะ พยายามในสิ่งที่เป็นธรรมถูกต้อง มีจิตตั้งมั่นในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มี ความ ระลึกที่ถูกต้องเขาเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธินะมีความระลึกถูกต้องสัมมาสมาธิก็มีจิตที่ตั้งมั่นที่ถูกต้องนะ
ค่ะ
ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรม
อืม
อยู่ในที่ไหน ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม นะฮะ แต่ถ้าเราไม่น้อมนำสิ่งที่ กล่าวเนี่ยมาไว้ในจิตเนี่ยจิตเราก็จะเหินห่างจากธรรม
อืม
เมื่อจิตเราเหินห่างจากธรรมเนี่ยจิตมันก็จะเป็นจิตที่เสีย เป็นจิตที่ร้าย
ค่ะ
หลวงพ่อจรัญ พระธรรมสิงหบุราจารย์ เป็นพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์ใหญ่
ค่ะ
วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ท่านก็สอนนะว่าเวลาผู้ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมหายใจเข้าหายใจออกใช่ไหมฮะ อยู่เป็นประจำเนี่ย ท่านบอกว่า ถ้าท่านหายใจเข้าออกมีแต่อารมณ์ร้ายเนี่ย
อืม
ความร้ายจะเข้ามาแทรก
อืม
นะ ทำให้เราอารมณ์ไม่ดี จะคิดแต่เรื่องไม่ดีและมีแนวโน้มที่จะคิดไปในเรื่องที่เสียหาย
ค่ะ
ท่านว่าอย่างนั้น
อืม
จึงได้ของไม่ดีมาแทรกในจิตใจ ของดีก็จะมาลายหายไป หลักนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นหายใจเข้าหายใจออกทุกขณะ อย่างมีสติ
อืม
นะครับแล้วก็รักษาอารมณ์ให้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะรักษาอารมณ์ให้ดีอย่าให้อารมณ์ร้ายเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่ในจิตของเราได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทำได้อย่างนี้เนี่ยนะครับสิ่งดีๆจึงจะเกิดขึ้น
ค่ะ
กับชีวิตของเรากับจิตของเรา
อืม ค่ะ
ทำให้จิตของเราเป็นจิตที่เข้มแข็งนะ เป็นกุศลจิตเมื่อกุศลจิตเข้มแข็งมากก็เอาชนะอกุศลจิตได้นะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจิตใจก็จะไม่ไหลลงไปสู่ที่ต่ำ
ค่ะ
จะสู้กับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายได้นะครับจึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดในวันนี้ครับ
ค่ะก็ท่านอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์ เขียวมณีนะคะได้ อธิบายขยายความในเรื่องของการปฏิบัติธรรมซึ่งการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราดูจากการแต่งกายภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมณะหรือคฤหัสถ์ ที่เป็นสีขาวหรือสีอะไรก็ตามแต่ที่แสดงว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็คือการปฏิบัติธรรมจากการกระทำของเราเอง ก็คือการบวชใจของเรานั่นแหละค่ะ นะคะแล้วก็ ระลึก ถึงการ กระทำของตัวเองอยู่เสมอมีสติในการคุมอารมณ์ของตัวเอง ที่จะทำสิ่งที่ ไม่ดีนั้น มีการห้ามปรามได้ ยับยั้งชั่งใจได้ว่าจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็คือสติสามารถควบคุมอารมณ์เขาเรียกว่า กายรับรู้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์นะคะ ค่ะวันนี้รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งที่539ต้องยุติด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์
ครับสวัสดีครับ
เขียวมณีแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ